อ่ะไปบวกเลยกันไม่เสียเวลาแล้วมา เรียบร้อยผม เอาแม่งเอ้ยรถถัง ตัวแทงไม่อยู่ข้างหน้าดันมายิงเราเฉยฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผมHighQuietกันอีกเช่นเคยวันนี้นั้นเราก็มาอยู่เกม War Thunder นะครับผมคือช่วงนี้เนี่ยเราก็ปั่นรถถังอเมริกาซะเยอะเลยนะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะว่าทำไมผมถึงเอามาแต่รถถังอเมริกาเนาะพอดีว่าเราซื้อบัญชีพรีเมียมมาแล้วก็ซื้อรถถังพรีเมียมอเมริกามาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปั่นนะถูกแล้ว <laughs> ก็เลยเจอรถถังอเมริกาเยอะหน่อยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะฮะอ่ะค่อยๆดูกันไปเนาะสวีเดนผมก็เล่นอยู่แหละแต่นี้ว่ามันต้องใช้เวลาในการปั้นสักพักหนึ่งอ่ะเพราะว่าไอ้รถถังสวีเดนเนี่ยมันอยู่ที่ battle rate อยู่ที่ 8.0 แล้วมันขึ้นยากแล้วก็ผมไม่มีรถถังพรีเมียมด้วยของสวีเดนผมก็เลยอ่ะค่อยๆไต่ไปแล้วกันนะครับผมไม่ได้รีบอะไรนะฮะแต่ของอเมริกาเนี่ยน่าจะขึ้นได้ไวหน่อยรถถังที่ผมจะเอามาให้ผู้ชมได้ดูในวันนี้เนี่ยก็คือเจ้า M41A1 Bulldog นะครับผมแต่ในเกมเนี่ยมันชื่อว่า M41A1 Walker Bulldog นะแต่ผมคิดว่า ไม่น่าใช่ปัญหาหรอกมั้งเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาผมเรียกมันว่าไอ้เจ้า Bulldog แหละ <laughs> คือไอ้เจ้า Bulldog เนี่ยมันน่าเป็นชื่อที่คนเขาน่าจะคุ้นหูกันมากกว่านะ Walker Bulldog มันดูแปลกๆมันยาวไปอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าชื่อเต็มๆนี่มันชื่ออะไรแต่ส่วนใหญ่เขาเรียกกันว่า Bulldog Bulldog นี่แหละผมก็เลยเรียกมันตามนั้นนะครับผมว่า Bulldog นะฮะจะให้เข้าใจตรงกันเนาะ อ่ะซึ่งไอ้เจ้า Bulldog เนี่ยมันเป็นรถถัง light tank จากประเทศอเมริกา rank 4นะครับผม battle rate อยู่ที่ 6.3 นะฮะแต่ทีนี้ว่าเราก็กำลังปั้นสายวิจัยของเจ้า Bulldog อยู่แหละหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ผมไปปั้นของทาง T26E5 นะโอเคไม่เป็นไรครับผมก็ค่อยๆปั้นไปนะฮะคือเรามีรถถังพรีเมียมอยู่แล้วไงมันเลยขึ้นไวอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาดูความเก่งกาจของเจ้า Bulldog กันดีกว่านะครับผมว่ามันมีอะไรดีนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับผมรูปร่างดีไซน์นะครับผมคือถ้าถามว่ามันคันใหญ่ไหมถ้าเทียบกับ light tank ของประเทศอื่นมันก็ถือว่าใหญ่นะมันก็ใหญ่อยู่แหละแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าใช่ปัญหานะครับผมเพราะว่า ไอจุดเด่นของเจ้านี่จริงๆเลยคือเรื่องของความคล่องตัวนะฮะแล้วก็เรื่องของอัตราการเจาะเกราะของลูกกระสุนปืนนะครับผมนี่คือความสามารถของเจ้า Bulldog นะฮะเราจะมาลงรายละเอียดเฉพาะกันเลยดีกว่านะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะฮะก็อย่างแรกเลยนะครับผมอันนี้ผมบอกไปนะฮะก็คือ M41A1 Bulldog เนี่ยอยู่ที่ battle rate 6.3 rank 4นะครับผมอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะขนาด copper อยู่ที่ 76มิลลิเมตรนะครับผมมีกระสุนอยู่ทั้งหมด 65 นัดนะฮะแต่อย่าใส่ไปเยอะเวลาโดนยิงทีเนี่ยมันจะขำไม่ออกนะครับผมเพราะว่าเกราะมันไม่หนานะฮะ <laughs> ใส่ไปเต็มคันนี่เรียบร้อยนะครับผมโดนยิงตรงไหนก็ระเบิดมั้งเนี่ย <laughs> ความเร็วในการหมุนป้อมนะครับผมอยู่ที่ 18 องศาต่อวินาทีนะครับผมมุมกดอยู่ที่ -10 นะฮะมุมเงย 20 นะครับผมมุมกดดีทั้งคู่มุมเงยก็ดีเหมือนกันนะครับผมโอ้โหใช้ได้เลยนะผมคือทั้งมุมกดทั้งมุมเงยนี่คือสุดยอดเลยนะฮะอัตราการ reload อยู่ที่ 7.3 วินาทีนะครับผมมันไม่ได้โหลดเร็วมากนะฮะมันก็โหลดนานอยู่นะคือยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยก็ได้อยู่เลยครับผมเพราะว่ามันอาศัยเรื่องของความคล่องตัวเป็นหลักเนาะหรือจะไปแคมป์ก็ได้เหมือนกัน <laughs> ผมก็ทำประจำเลยเนี่ยเอาไปแคมป์นี่แหละ <laughs> แคปคือ the best นะครับผม ก็แน่นอนฮะว่าเกราะตัวถังเนี่ยด้านหน้ามันหนาสุดก็อยู่ที่ 31มิลลิเมตรนะครับผม เกราะป้อมก็อยู่ที่ 25มิลลิเมตรนะครับผมมันไม่หนานะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปห้าวเยอะอย่าไปซ่าเยอะนะครับผมแตกนะฮะผมพูดไว้ก่อน อัตราการเจาะเกราะของลูกกระสุนนะครับผมไอ้177เนี่ยมันเป็นของลูกกระสุนสต็อกนะครับผมลูกกระสุนสต็อกเนี่ยมันก็เป็นไอ้นี่ฮะก็ลูกกระสุน APBC เนาะ แต่ทีนี้ว่ามันก็มีกระสุนให้ใช้อีกหลายแบบเหมือนกันนะครับผมมีกระสุน HE ด้วย HE ก็เจาะอยู่ที่ 15 นะครับผมลูกกระสุน APCR นะฮะ APCR เนี่ยมันเจาะอยู่ที่ 206มิลลิเมตรนะครับผมซึ่งเราก็ไม่ใช้เนาะแล้วก็กระสุน APDS นะครับผมอันนี้คือเราใช้อยู่ประจำนะฮะเพราะว่ามันเจาะเยอะสุดและกระสุน APDS เนี่ยมันเจาะอยู่ที่ 300มิลลิเมตรนะครับผมอัตราการเจาะเกราะสูงมากแล้วก็พวกเครื่องยนต์อะไรเราก็เอาไปบ้างแล้วนะครับผมก็เกือบเต็มนะฮะแต่พลทหารเราไม่มีเนาะเราก็ไม่เป็นไรครับผมไม่จำเป็นขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าปกติโดนยิงนัดเดียวก็แตกอยู่แล้ว <laughs> มี night vision ให้ด้วยนะครับผมซึ่งเอามาทำไมก็ไม่รู้นะฮะเราไม่ใช้ตอนนี้ผมก็กำลังวิจัยนี่อยู่นะครับผมไอ้ Improve Optic นะฮะทำให้ความสามารถไอ้เวลาส่องมองชาวบ้านเนี่ยเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับผมพลทหารมีทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะครับผมน้ำหนักสูงสุดอยู่ที่ 23.1 ตันนะฮะการเครื่องยนต์อยู่ที่ 485 แรงม้าแล้วก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมอันนี้คือแบบสุดจัดเลยครับผมมันเร็วนะคือถ้าเอาไม่เต็มนะครับผมบอกไว้ก่อนนะฮะว่าไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยมันก็เร็วในระดับหนึ่งแต่มันต้องใช้อัตราเร่งที่สูงนะครับผมกำลังเครื่องยนต์มันก็ ถามว่าดีไหมมันก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งแต่ทีนี้ว่าการออกตัวมันเนี่ยมันไม่ได้เร็วแบบปรื๊ดไปเลยนะครับผมมันจะค่อยๆออกนะฮะต้องเอาเครื่องยนต์ให้มันต้องปรับแต่งให้มันนะครับผมมันถึงจะโชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มที่นะฮะอ่ะนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของเจ้า M41 Bulldog นะครับผมอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมดูซิว่าวันนี้นั้นเราจะเจอทีมแบบไหนแล้วผมจะดวงซวยแค่ไหนนะครับผมไปลุยกันเลยเอาละไปลุยกันเลยมา ไปเลยครับผมบูลด็อกดูซิว่าวันนี้นั้นเราจะสอยคนได้สักกี่คนกันนะ <laughs> นี่ครับผมความเร็วในการออกตัวมันนะฮะนี่ขนาดผมเอาเครื่องยนต์มาแล้วด้วยเนี่ยโอ้โหก็ มันก็ไวอยู่นั่นแหละครับแต่มันก็อาจจะยังไม่ได้เร็วมากนะงั้นเราจะพุ่งขึ้นไปข้างหน้านะครับมันจะเสี่ยงหน่อยนะ ถึงแม้จะเสี่ยงแต่ต้องขอลองครับผม เอาละไปเลยบูลด็อก ด้วยความเร็วที่แกมี
Nope.
เอา อย่างนี้พาเราเพื่อน Gunner Commander ตายครับ ยิงอัดไปครับ โอ้ไม่กระสุนทะลุครับ ยิงครับ ชิด <laughs> โอ้แม่งโคตรเยอะเลยโอ้โห เรียบร้อยนะฮะ <laughs> โอ้ให้ตายเถอะครับแม่งดวงสวยชิบหาย <laughs> โดนเปิดซิงเลยตาแรกโอ้โหโดนลุมแกปัญหา อ่ะไม่เป็นไรครับผมแล้วก็ค่อยๆ ไอ้นี่ครับค่อยๆเล่นไปนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับใจเย็นๆ ไอ้เกมนี้มันก็แบบนี้แหละ เกิดตายวนเวียนนะครับผม Edge of Tomorrow นะฮะ <laughs> รถถังคันเดิมเพิ่มเติมคือแม่งตายซ้ำตายซากนะฮะ
A few moments later.
สถานการณ์ตอนนี้จะเริ่มตึงเครียดนะฮะเพราะว่ามันเข้าสู่แนวรบแล้วว่า ความตึงเครียดมันจะเพิ่มขึ้นแล้ว บาบออัธรีแม่งลงกลางกระบาลเลยถอยก่อน อยู่อีกฝั่งหนึ่งของตึกครับเขาจุดไปแล้ว เดี๋ยวเราอ้อมครับ เฮ้ยนู่นนั้น ผมก็ว่า ยิงครับได้มา1 คิว ผมว่าเสียงเขาอยู่ไหนวะหาอยู่ เข้าวงยึดครับเอาแต้มหน่อยครับ มารีบครับยึดจุดก่อนเอาแต้มนะ โอเคได้แต้มแล้วครับมา ยังไงเอ่ย โอเคเพื่อนเราสอยไปหนึ่งนะฮะ อู้เพื่อนเราโดนยิงแตกนะครับผม ไปดูสิ
Oh, hello there!
ไทเกอร์นี่หว่า เอาแม่งเอ้ยรถถัง ตัวแทงไม่อยู่ข้างหน้าดันมายิงเราเฉย โอ้โห จบแล้วโอ้ผมละโคตรเซ็งเลยแม่งเอ้ยคือรถถังอเมริกาเนี่ยมันสู้รถถังเยอรมันไม่ค่อยได้ผมเพราะว่ารถถังเยอรมันมันแข็งนะฮะโดยเฉพาะไอ้พวกซีรีส์ไทเกอร์เนี่ยโอ้โหอย่างแข็งเลยยิงยังไงก่อน ค่อยๆไปครับผมตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะฮะ แต่กระสุนแม่งบินมาหาเราก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไอ้คนข้างหน้าไม่ตายนะไอ้เราตายแทน ตลอด ตั้งปืนรอครับ เราจะได้ดูศัตรูแค่ฝั่งเดียวนะ ตรงนู้นเพื่อนดูให้อยู่ ถ้าปืนรอก่อนได้เปรียบนะ พอเขาขึ้นมาเขาต้องใช้เวลาในการตั้งปืน เราจะได้จังหวะในการยิงก่อน ยิงไม่ได้ค่อยถอย
A few moments later.
ผมมา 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 นั่นไง มันมีตัวด่างจริงด้วย อย่างที่ผมคิดเลย ยิงครับ แตกไปหนึ่งครับ ไอ้ศัตรูที่อยู่ทางขวามันก็ดั่งเดียวนะ เราไม่ไปหรอกครับ เนี่ย เสียงมันอยู่ทางขวาชัดๆเลยอะเนี่ย หลังตึกเนี่ยทางขวามีแน่นอน อ่ะ ไปบวกเลยกัน ไม่เสียเวลาแล้ว มา ตายก็ตายครับ รออะไร เรียบร้อยผมนี่ได้มาหนึ่งคิว เขายิงไปแล้วก็สวยสิครับอย่างนี้ ผมก็รออยู่แหละ อุ๊ย เพื่อนโดนยิง หลังเข้า ยิงไปครับ ปืนแตก มา ยังไง ยังไงดี ฮัลโหล พนมดี เรียบร้อย แตกนะครับผม ได้อยู่นะฮะ ได้มา3คิวแล้วตอนนี้ ผมก็ว่าใครไปยิงปุกปักปุกปักปุกปักอยู่ รถถังสเกลแต่ไม่สเกลหรอก ตั้งซุ่มนี่แหละ เพราะว่าเขาไอเนี่ยเขาได้จุดไปแล้วไงเขาดักซุ่มได้ไงเราก็ต้องตัดกำลังให้เขาเหลือน้อยที่สุดอะ อ่ะ สปอตครับ ได้อยู่กับผม spot ได้ก็ spot นะฮะ ไม่ต้องรีบไปไล่ยิงชาวบ้านเขานะครับผม เขาปีมาสักขนาดนั้นกะมายิงเยอะแหละ อ่ะ ลงไปยึดจุดครับ ก็จะยิงไหนอะ ยึดจุดครับ ฝั่งนี้แหละ ยิงครับแตกไปหนึ่งครับผม
Oh shit.
เอ้ยอุ้ยดีไม่ลงกระบาเรา ยิงไปครับแท็กขาด คนขับตาย ยิงไปครับคอมมานเดอร์ตายครับผม ยิงไปครับ driver ตายฮะ อ่ะ เล็งรอครับยิงอัดไป เครื่องยนต์พัง <laughs> นี่ไงตัวเสพเอ้าโอ้โหแม่งเอ้ยโดน airstrike ลงโอ้โคตรสวย เอาละเราก็มาอยู่กับตาสุดท้ายกันเลยนะฮะในวันนี้แหมชีวิตรันทดของไอ้เจ้าบูลด็อกนะครับผมรันทดจริงๆนะฮะ <laughs> ทำไงได้วะคือรถถังมันก็ดีแหละแต่เจอพวกไทเกอร์มันยิงไม่เข้าไงรถถังมันแข็ง เพื่อนเราล่วงไปแล้วนะฮะ อ่ะ รอ spot ครับ spot ครับ spot แอบครับ เดี๋ยวเราหาจังหวะนะรอ โอ้ยไงมีคนดักอยู่ใช่ไหมน่ะ คนใช่ไหม คนแหละ อย่างนั้นน่ะ หายไปทางอื่นละ
Enemy spotted.
สปอร์ตไปครับ เพื่อนเราสอยไปแล้วนะฮะ รอครับรอ อุ้ยโอ้โหทิ้งระเบิด500กิโลโดนเต็มๆเลยนะ3ศพโอ้โห รอครับรอ คนนู้นมันมีคนดักอยู่ครับ อ่ะรอดูครับ ตรงนั้นนะ สปอร์ตครับดูซิว่าจะเจอใครหรือเปล่า เพื่อนเราสอยไปแล้วนะฮะ ไม่เห็นนะ ดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งเราโดนดันกลับมานะฮะ ฝั่งเราโดนดันกลับมาครับ โอ้ยผมปืนลั่น น่ะยิงกันอยู่ครับ อ๋อตรงนั้นครับ รอครับรอ ปอดครับ ยิงครับ ปืนแตกนะ ได้ assist มาครับผม นี่ได้อยู่นะได้อยู่ รอครับรอ ยิงครับแตกนะครับผมนี่ไงไอ้จิ๋วตัวแสบ ได้มา2คิวได้มา2คิว ฝั่งนี้ ยังโอเคอยู่ใช่ไหม ฝั่งนี้เหมือนยังจะยังโอเคอยู่นะ ยังโอเคอยู่ครับ นู่นใช่เปล่าเอ่ย อยู่ฝั่งตรงข้ามครับอีกฝั่งหนึ่ง เอ้ย ยิงครับ ก็ได้ตาย สอยไปก่อนนะฮะสอยไปก่อน โอ้ โอ้ยมันมีไอ้จิ๋ววิ่งมาโดนอีกฝั่งหนึ่งยิงซะก่อนโอ้น่าเสียดายอ่ะเอาละครับผมจบกันไปแล้วนะฮะเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมส่วนท่านใดที่มีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยเอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับเจ้าบูลด็อกของเรานะครับผมเป็นไงบ้างฮะมันเก่งนะแต่ทีนี้ว่า ไอ้พวกไทเกอร์ถังมันแข็งอะไทเกอร์ IS อะซึ่งไอ้เจ้าบูลด็อกเนี่ยยังไงก็ต้องไปเจอนะครับผมพวกไทเกอร์พวก IS นะฮะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากนะครับผมเพราะว่าไอ้เจ้าบูลด็อกเนี่ยถึงแม้อัตราการเจาะเกราะมันเนี่ยสูงถึง300มิลลิเมตรนะครับผมแต่ทีนี้ว่าด้วยความที่ปืนมันเนี่ยมันมีขนาดเล็กนะครับผมเป็นปืนขนาดใหญ่ขนาด76มิลลิเมตรเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอมุมเอียงๆหรือมุมที่มันมนๆของพวกซีรีส์รถถังไทเกอร์หรือพวก ไอ้รถถังรัสเซียเนี่ยมันจะยิงไม่เข้านะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้พยายามยิงด้านข้างเอานะครับผมอ่ะวันนี้ก็ไว้เท่านี้กันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ผมHighQuiet ขอไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ